สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันในกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องงูฟองสบู่ค่ะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมานะคะ นั่นก็คือ ขวดที่ teacher เตรียมไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะ และอุปกรณ์อันต่อไปที่เด็กๆจะต้องเตรียมเองนั่นก็คือ ถ้วยชามที่ใส่น้ำเปล่าเอาไว้แล้วค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะ สีผสมอาหารหากที่บ้านของเด็กๆมีนะคะ ผ้าขนหนูค่ะ และหนังยางค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ให้เด็กๆเทน้ำยาล้างจานลงไปค่ะ จากนั้นใส่สีผสมอาหารลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใช้ผ้าขนหนูครอบกับขวดเอาไว้แบบนี้ค่ะ แล้วใช้หนังยางยึดไว้ให้แน่นเลยนะคะเด็กๆ แบบนี้ค่ะ ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วเราจะมาเริ่มทำการเป่าไปพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ Are you ready? ถ้าพร้อมแล้วเราไปเป่าพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้เด็กๆใช้ผ้าขนหนูจุ่มลงไปในถ้วยที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเป่าเข้าไปเลยค่ะ ว้าว เด็กๆดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เกิดเป็นฟองสบู่ยาวเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ยาวเหมือนอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ยาวเหมือนงูนั่นเอง ถ้าเด็กๆทำการทดลองเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งรูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอมาให้ teacher นุชดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ teacher นุชขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ